อีกหนึ่งสาวเสียงทรงพลังกับสาวตัวเล็กอย่างว่าน ที่มาโชว์พลังจนโค้ชกดหันมาเลือกเธอมากมาย แต่สุดท้ายว่านก็ตกลงปลงใจไปอยู่กับโค้ชเจนนิเฟอร์คิม เป็นเพราะอะไรเรามีคำตอบครับ
I will not play the way you did, you been so hard. I learned how to way to never let it get that far. Because of you, I never stayed too far from the sidewalk.
จริงๆว่าร้องตอนเริ่มร้องจริงจังตอนประมาณอายุสิบสามค่ะพอดีพ่อเล่นดนตรีด้วยค่ะแต่ว่าแต่ว่าพ่อเป็นทหารแต่ว่าเล่นดนตรีเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็เห็นพ่อเล่นก็อยากเล่นก็เลยไปด้วย <laughs> ขอไปตอนแรกเขาก็ไม่ไม่อยากให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I am afraid. I was you die, I held you.
พอเรียนจบม หกหนูก็มาสมัครที่ดุริยางคศาสตร์ศิลปากรค่ะสาขา Voice นะคะแล้วก็มาเรียนเรียนร้องร้องที่นี่ยาวเลยก็เพิ่งจบมาได้ปีที่แล้วอะค่ะ ก่อนหนูแบบขี้อายมากเลยค่ะแบบว่า <laughs> อายไม่ไม่กล้าร้องไม่กล้าอะไรเลยแบบว่าเหมือนเพื่อนบิวด้วยมีช่วงหนึ่งมหนึ่งแล้วก็แบบว่าพอไปเอาว่าอะไรเงี้ยก็คือสั่นตื่นเต้น <laughs> ปกติครั้งแรกแบบตื่นเต้นมากก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะคะแล้วก็มาถึงทุกวันเนี้ย
I never stay too far from the sidewalk.
ร้องประจำอยู่ที่ไหนไหมฮะ
ตอนนี้ร้องประจำที่บริก
ทีมสแตม
<laughs> ที่บริกบาร์ข้าวสารนะคะ
ทีม อ๋อ
ด้วยอายุขนาดนี้ด้วยด้วยด้วยเนื้อเสียงแบบนี้ไม่ได้ยากที่จะทำเสียงนั้น แต่ตอนที่น้องลงมาอย่างเงี้ยตอนลงอ่ะแล้วเสียงมันแผ่ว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 แบบมันไม่ได้แผ่วเพราะว่าแรงตกนะมันแผ่วเพราะน้องควบคุมลมตรงนั้นได้เงี้ยโอ้โหมันสวยมากมันเป็นควันบางๆเงี้ยเอออย่างเงี้ยเก่งมากชอบ
เป็นไงบ้างตะกี้ความรู้สึกตอนก่อนขึ้นเวที
<laughs> ตื่นเต้นมากค่ะพี่ตื่นเต้นแบบอือหือตื่นเต้นมาก
แล้วขึ้นไปเราทำยังไงเราบอกตัวเองว่าอะไรเพื่อจะลบความตื่นเต้นนั้นไหมเราทำอะไรไหม
ขึ้นไปก็คิดว่าครั้งนี้โอกาสแล้วค่ะครั้งเดียวทำให้เต็มที่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยทำให้เต็มที่แล้วก็ร้องขอเลือกพี่คิมนะ
โอ้ย โอ้ย
ทำไมสุดท้ายเลือกพี่คิมครับ
เหมือนจริงๆหนูชอบทั้งสามท่านเลยนะคะเหมือนแบบว่าเขามีเขามีสไตล์ในการแบบในการในการใช้คนละแบบเลยค่ะคนละสไตล์กันเลยแต่ว่าเหมือนพี่คิมว่านคิดว่าถ้าถ้าพี่คิมเป็นโค้ชจะแบบจะตอบโจทย์ว่านได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเขาพูดถึงเรื่องที่ว่านยังยังเออเออเออมันก็ยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะก็เลยเฮ้พี่คิมนะคะอยู่ด้วยนะ
อ่า อ๋อโดนเอ่อ โดนคุณแม่นะฮะขายของเข้าไป <laughs>
คุณแม่อยู่ด้วย
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
Because you really find it hard to just to forget everything.
เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนที่เรียนร้องเพลงมาโดยตรง จนได้ทำโปรเจกต์พิเศษกับรุ่นพี่คณะเดียวกัน และก็มาจากเวทีเดียวกันอย่างแบงค์และฟางข้าว จากเวทีเสียงจริงตัวจริงซีซั่นสองซะด้วย
ตอนแรก ๆ เลยจะมีทำเป็นอะคาเปลล่ากับอาจารย์ที่คณะอะค่ะ เป็น เอส ยู อะคาเปลล่ารุ่นสอง แล้วก็มีโปรเจกต์เป็นเป็นซิงเกิลจากของ Jazz Happen นะคะ ก็พอดีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขารวบรวมเหมือนแบบว่าให้หนูหนูมีหนูมีพี่ฟางข้าว แล้วก็มีพี่แบงค์ค่ะ part Voice ศิลปากรนะคะจะมีหนูเป็นรุ่นน้องพี่ฟางข้าวพี่ฟางเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าอยู่ในเครือเครือศิลปากรแล้วอาจารย์เขาจะดึงมามามาร่วมงานกันมาทำงานกันนะคะจริงๆมีหลายโปรเจกต์มากมีน้องๆมีพี่ๆคนอื่นด้วย
วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นปวดเป็นเราฉันทรมาน
นอกจากเรื่องราวเบื้องหลังของผู้แข่งขันแต่ละคนแล้วนะครับ V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ยังมีเรื่องราวสุด Exclusive จากเวทีเสียงจริงตัวจริงมาให้ได้ชมกันอีกด้วย ติดตามกันได้ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึงทุ่มสิบห้า กับความคมชัดแบบ เอช ดี ทาง TrueVision ช่อง สามสี่หก Popular Zone ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด และทาง TrueMusic TrueVisions ช่อง สามห้าเจ็ด ห้ามพลาดเลยนะครับ